เราไปที่หลุมหก ระยะเท่าไหร่คะน้อง
สามร้อยห้าสิบแปด
พาสี่นะครับหลุมหก
ภาษียาว
สนามท้าทายนะครับสนุกสนาน ราคาก็พอดีพอดีนะครับ เป็นสนามกอล์ฟของ พังงานะครับอำเภอตะกั่วป่าครับ ดูมุมนี้สิครับเพื่อนๆสวยงามไหมฮะ ต้นไม้เยอะมากนะครับ โอ้โหดูนี้ แฟร์เวย์กว้างมากเลยหลุมเนี้ย นู่นใช่ไหมฮะธงแดงนู่นใช่ไหม
อ่ะอันนี้มีสองกรีน
อ่าอีกกรีนอยู่ไหนจ๊ะ
กรีนอยู่ขวามือ
ขวามือทางนี้
ช็อตแรกไม่เห็นจะเห็น
โอ้โห
พี่ก่อนเลยครับ
อือหือ อือหือ ตรงแนว
สวยค่ะ
ดูแล้วหลุมหกครับเพื่อนๆหกนี่ก็ชอบนะ แฟร์เวย์กว้างดี ผมเป็นคนชอบแฟร์เวย์กว้างๆมันดูสบายตาดีนะฮะ หนูว่า ในส่วนตัวเก้าหลุมเนี่ยหนูชอบว่าหนูคิดว่าหลุมไหนสวยที่สุด ในสายตาของหนู
อืมหนูชอบหลุมหก
เนี่ยเหรอคะจริงเหรอ
ชอบ
เพราะอะไร
มันมองกว้างดีมันแบบ
สวยนะ
ใช่มันมันมองไปมันก็เขียวกันหมดหลุมหลุมอื่นมันจะเป็นสั้น
ครับ อ่า เป็นเหตุผลที่ดีมากคิดเหมือนกัน นะครับหลุมหก โอ้ สู้เลยครับเหลือสองร้อยกว่าตรงนี้เนี่ย นี่แน่ โดนดีด้วย ดีครับสวยครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
ครับผม นี่กองเชียร์กองเชียร์ ตรงนี้ร้อยห้าสิบแต่เหมือนดูไกลมากนะครับ นี่ร้อยห้าสิบเหรอ
เอ่อร้อยห้าสิบของกรีนขวาค่ะ
แล้วอีกกรีนอยู่ไหนคะ
กรีนกรีนซ้ายเราได้ธงสีแดงเหลือระยะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อถ้าแดงเหลือแปดร้อยแปดสิบนะ
ค่ะ
แล้วอีก เอาหลังเนินตรงนี้อ๋อนี่กรีนขวา อันนั้นกรีนซ้าย เราตีไปที่กรีนไหนอะ กรีนซ้ายสีแดงนะครับครับผม
สวยค่ะ
โอ้โหโอเค
โดนไม่ดี
นิดหนึ่ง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 ครับ
โดนไม่ดี
หลุมหกมีสองกรีนนะครับให้เลือกเล่นได้ มี สีขาว กับสีแดง ถามว่าทำไมเป็นสองกรีนเพราะว่า จะ เวลาเขาวนสองรอบนะครับคือตอนนี้สนาม อีกอีกเก้าหลุมหลังยังไม่เสร็จ เพื่อให้คนที่มาเล่นก็ได้สัมผัสเหมือน ประสบการณ์อีก อีกแบบหนึ่งฮะ นี่ฮะสองกรีน นี่ครับผม น้องกวินฮะ ช็อตสองสวยงาม
โอ้ยฐานอากาศฐานราบ ฐานราบฐานราบ
ครับผม กรีนฮะเพื่อน
เฮ้ย
ระเบิดซ้ายครับ น้องกวิน สวยงาม
ลงไปเลย ลงลง
อืมขอบคุณครับ
เอ้ย
โบกี้เนาะ โอเคโอเค โอ้โห นี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่ กิบไหมกิบไหม หรือว่าจะโชว์ฝีมือหน่อยครับอ่ะโชว์ฝีมือหน่อยมาร์กมาร์กมาร์กอ่ะโชว์ โชว์ฝีมือหน่อย โอ้เยี่ยมครับเก็บได้เก็บได้ สุดยอดครับท่าน คีรีนารา โอ้โห